มวยทุกค่ายทุกคณะขอบคุณเสียบุญเพชรช้างไทยของเสือเก่งเมืองกันครับ ทีมงานของเสียบอลกันธนารมณ์วันนี้แฟนพันธ์แท้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของขอนแก่นเนี่ยศักดิ์บ้านไผ่อย่างเงี้ย แล้วครูหน่วยเรืออำนาจผอ.เดชไฟฟ้า แล้วก็ ปออุดมหนองบัว นะ แล้วก็ผอ.ตุ้ยในจากมุกดาหารยังไงลูกมูทร อ๋อแล้วก็แฟนมวยพันธ์แท้ กันทลงกันทลักษ์โอ้เยอะแยะ เราเหลือมวยอีก3คู่2คู่3คู่นี้ น่าสมควรแก่เวลาครับถือว่าถ่ายทอดพอดีพอดี
เวลาถ่ายทอดครบพอดีครับ
แล้วก็แฟนพันธ์แท้ก็อย่าลืมครับวันที่26ครับ เจอกันที่โรงเรียนสะพูครับสทพยุงมูลใหญ่ ชนะศึกผมพันครับหลุดไม่ได้ครับจอมเตะก้านคอ ฟ้างาม โอ้ยวันนั้นก็พลิกชนะความคาดหมายครับเจ้าวันพิชิต
เตะก้านคอเจ้าไฟเตอร์ อยู่ที่บรรตูมครับวันนั้นฟ้างาม
โอ้ ส่วนทางด้านของวันพิชิตนี่ก็ไปโชว์ไว้สวยที่กินมังนนท์ ขอบคุณครับทีมงานสราหวานครับปีสดครับวันที่8ก็อย่าลืมครับ วันที่26แล้ววัน28วันที่8ครับวันที่8ธันวาครับรายการใหญ่ เพชรกลางนาสิทธิผู้ใหญ่นิรันดร์ครับนี่ชิงที่200,000กับทางด้านไข่วาเล็กสิทธิพนมทอง และจะมีกุลาเพชรสิทธิผู้ใหญ่สิงห์ครับกับทางด้านเพชรพระจันทร์ฉายวอเพชรชลจันทร์นางแบบกับนางสาวไทย ชกกัน
โอ้โห
พร้อมมาดี30 กว่าคู่ ที่ลานผาใหญ่ตำบลอีเซครับโพศรีสุวรรณศึกลุ่มน้ำห้วยทับทันสายสะพันสุรินทร์ศรีสะเกษนะลุงบุทร
โอ้แฟนๆนี่ห้ามพลาดเลยครับ 8 ธันวาคมครับรายการใหญ่ครับ
พลาดไม่ได้ครับ ฮึบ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 นี่ต้องดูครับเทียมมันยังมั่นใจครับ ได้สูงได้ลอยครับแต่ด้านวันไปชิด รุ่นพี่รุ่นเก่าครับแหมฟ้างาม
แดงนี่จะไปในสายศึกเพชรยินดีนะครับนี่เป็นไฟสุดท้ายของภูธรครับ
จบยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง
ส่วนน้ำเงินนี่ก็กลุ่มพลังใหม่ครับ ของเสียสมหมาย
ใช่ป่ะครับคุณหน่อย
ลงอยู่ลงอยู่
ไปจ้างภาคคุณหน่วยไปจ้างภาค เจนสีมันจำเป็นเจนสีเด้อ ให้ละ เสียพรครับสั่งพรไปเสียมาหาลูกพี่นะเว้ย เสียพรอยู่ใจใดเลย พอตุ้ยกันทั้งหลายกับซื้อน้ำโอ้ยซีไม่เด้อพอตุ้ยเด้อ แหบแหงมาที่บ้านนี่จะเป็นกันดานแห้งน้ำเห็นไหม
นำพิชิตกันในค่าท้ายหูบแล้วล่ะ
อ้าว <laughs> มาหาแดงหาลูกพี่สบายใจอยู่หรอกแต่ละงานเนาะ แต่ว่าไปหาลูกน้องนุ่งตีไม่กาไฟกับย่ำไหนนั่นฝนตกนอนกลางคืนหอด4 โมงเช้า ประมาณจ้าเที่ยวไปเมกาไฟ ยกที่สองครับ
เกมครับ คู่เอกผู้นำรายการครับ นี่เคยใช้การกันมาแล้วครับ แดงในวันพิชิตเพชรเชิงชายเสือเก่งเมืองกันครับวันพิชิตอประเสริฐครับ นี่เสือเก่งเมืองกันเสียบุญเพชรเชิงชายครับทีมงานชุด จากฝั่งกันทะลักครับเคยเจอกันมาแล้วครับเมื่อหลายปีครับ ตั้งแต่ฟ้างามยังไม่เข้าคู่ครับโอ้โหขวากาหัวก้านคอเลยครับฟ้างาม วันนี้วันพิชิตได้ช่วงได้ลอยได้ใหญ่ครับภาษามวย
ไก่ดิวุฒิ
53 ต่อ 53แดงแดง 53 ต่อ 53ไม่74ก็ลองอยู่
ต้องมาดูครับแม่ ประเภทเก่าเก๋าเกมครับ
ก็ถือว่าถ้าในเวทกรุงเทพก็135 ปอนด์ครับ น้ำหนักครับมวยไทยเนี่ยก็น้ำหนักเป็นเกณฑ์ครับ
จบยกสองครับจบยกสอง
53 ต่อ 53
คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ ขุนศึกเล็ก กับทางด้านของเพชร
นะ
บางนา
แล้วก็ปิดท้ายที่
เพชรหนองผือ
เพชรหนองผือกับยอดสิงห์ดำนะครับนะ
นี่เวลาก็ นะ
แล้ว
ยกที่สามครับ แดงของบอลพิชิตครับถือว่าถูกคู่ถูกเวลาครับเอกใหญ่วันนี้นะ ดาวโรจน์ที่กำลังทอแสงครับ กันทลักษ์กับศรีรัตนะ ยกที่สามครับ40,000ครับ40,000กับ 1,000 บาทคู่นี้ น้องเก่งไงโชว์ละดูสูงแทนน้องเก่ง อันนี้มันเหลือแน่มากินโอซีเปิดฝามีมา ยกที่สามครับ แข้งขวาครับคนละแข้งได้สูงได้ลอยนิดหนึ่งบนพิชิต ขวากับสอนนครเป็นขวาเจอขวาขวาไป แข้งขวาเอาซ้ายมาต่อยซ้ายขวางาม นี่ดูขวาครับแม่
นี่เป็นภาคสองครับเห็นดีกันแล้วครับ สทบอลกันธนารมโปรโมเตอร์18 ธันวาคมยังอยู่ครับ ไม่ทราบว่าผลประกอบการเป็นยังไง
แล้วก็24ที่พายุ24 ธันวา มาดูครับของชอบ ขวางไปครับขวางไป บุญเดือน3 ปีที่ผ่านมาครับเจอกับพระเจ้า ต้องดูครับ ทีซ้าย ถือว่าที่ ศรีสะเกษกันเองครับ แดงนั้นวันนี้เข้าเวรแทนเจ้าซุปเปอร์แบงค์
แดงนี่ก็เคยประทะพระเอกภูธรมาแล้วนะเจ้าเพชรกลางนาครับ
แทงขวาขวาขวาล่างต่อยซ้ายขวางหน้าครับเจ็บเอาขวา
โอ้ เอา แย่
โอ้โห นี่คือความสุดยอดความยิ่งใหญ่อลังการครับ ศึกมวยมันสถานนนเค็ง
น้ำเงินนี่ก็เกรดระดับมวยคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยเลยนะพี่แดง
โอ้ศึกเจ้ามวยไทย นี่กู ถีบขวาขยับไป ชื่อชั้นประสบการณ์เพดานเมนิถือว่าไม่ห่าง ขวางหน้าขวางขวางยัดก็เข้าขวาเอาขวามาซ้ายโอ้ขวามาเอาซ้ายมา โอ้ เพชรเต จังหวะครับทีมงานสระหวาน
ยังเป็นเกมชิงจังหวะการออกแข้ง
ขวา
โอ้โหหัวพับนอกไปทีหนึ่งครับฝางาม ยังพิชิตกะเอาคืนยังคืนไม่ได้ครับ คู่นี้ก็40,000 กับ 1,000 ครับแหมสลับครับแหม จะออกยังไม่ออกครับจ่าสิบเอกอุทัยสมศรีบอกว่าชก ช่วงนี้ก็ถือว่ามวยภูธรนี่ก็รายการนี้เยอะนะแดงนะ
ขยับไป โอ้ยโปรโมเตอร์นี่ วันที่ 24 ก็ที่นนแยะของกเกษนา และ 25 ก็ที่อิลัม 26 ก็ที่สะโพ
ส่วน 27นี่ก็ฝั่งศรีสะเกษนี่ก็น่าจะมีพิงพวย
20
ศรีรัตนะ
แล้วก็รัฐ
แล้วก็นนพูน
ตำบล รัตนบุรีที่หนองบ้านผือตำบลเบิดมั้ง
แล้วก็รุ่งภูธรไปนู่นแหละท่าขี้เหล็กเดชอุดมครับชมฟรี
แต่ว่าแดงผู้ใหญ่จะไปที่บ้านเฉลิมพล
โอ้
ไปหมอลำไปกินหมอลำ
โอ้
ไปกินหมอลำ27
คู่ลอยกระทงได้หรือยังได้หรือยัง
ยังเลยยังเลย ให้พี่บุญนุ่มหายเลยพ่อเอ้ยครูร้อยกระทงวันที่27ที่ไปรออยู่อุบลเด้อว่าเล่นว่าเด่นว่าเด่นว่าเด่น
เวลาลอยกระทงก็อย่าไปจริงจังอะไรมากมายครับเผื่อไปลอยคู่กับคนคู่ใจเผื่อกระทงมันแยกทางแล้วก็มาทะเลาะกันอีกนะครับอย่าไปจริงจัง เสียหนุ่ยนี่เวลากระทงแยกทางนี่กลับมาทะเลาะกันครับหนุ่ยเมืองอำนาจ
พอแล้วครับพอแล้วครับเมื่อแดงให้อยู่พันหนึ่งอาชีลงเฮ้ยเมื่อแดงสู้ให้พันเดียว
ส่วนข่าวสารวงการมวยครับแฟนๆก็ติดตามได้นะครับทางฝั่งกันทรารมก็ 90.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับทุ่งเศรษฐี 10 โมงถึงโมงนะครับรุ่งภูธร จากทุกเสาร์อาทิตย์และก็พี่แดงผู้ใหญ่ฝั่งโพธิ์ศรีสุวรรณ
ขึ้น105 105ดูห่างหานไปหน่อยนะเสียตาดวงยางเป็นไงเสียตาดวงยางโอ้
แล้วก็ทางเฟซทางไลน์ครับทางเฟซทางไลน์นะติดตาม
ย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง คงจะหมันไหมจะหมันอยู่เนาะ สู้เขาได้ครับเสียตาดงยาง ขอบคุณ ยกสี่ครับยกสี่ ยกที่สี่ครับ ยังไม่ห่างยังไม่จากไปไหนครับคู่นี้ แข้งขวา
โอ้
ขวาคืน
ต้นขาซ้ายของ วันพิชิตเนี่ยแม่มีรอย แดงเป็นปื้นครับ
โอ้ ยไม่ละไม่ละนี่
นี่วันพิชิตบอกว่ามาเลยครับ
ก็ถือว่า ยังอยู่โอ้ยนี่หลุดไปอีกแล้วแต่ได้ของ วันพิชิต
จอมฝีมืออยู่แล้วครับเจ้าฟ้างามครับแต่คู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยฝีมือ ทั้งแดงทั้งน้ำเงินเลยครับ
แต่ว่าลูกเตะก้านคอเนี่ยกินมาหลายรายแล้ว
เจ้าไฟเตอร์นี่วันนั้นก็70 กว่าโลนะ
โอ้
เสร็จมาแล้วโดนก้านคอ
วันนี้ปอดมหนองบัวปอดมหนองบัวเป็นไงเพื่อนยกไปยกเลย เอาแล้วโบไปแล้ว นี่นิ้วเทวดาครับ ตั้งเจ้าซ้าย
แม่เหลี่ยม
โอ้ นี่ครับสุดยอดครับไอคิวครับแข้งขวาเดินต่อครับวันพิชิต โอ้ตั้งกำแพงลากขาไปยังขวาไป ขวาไปไม่ไปโอ้
การกาดมันไก่เป็นยังไงเนาะเสียบุญเพชรชัยครับ
เดี๋ยวยังไปขวาตับซ้าย ตั้งขวา
สมุนไพรมาไหมสมุนไพร
โอ้ โห แม่มวยดีๆอย่างนี้ก็ต้องช นุ่นศรีสะเกษนุ่นการบินไทยโอราชภัฏประภัยประพันธ์งามแม่งเอาไห้ยัด
นี่
ซ้ายไป ต่อยขวาโอ้ยนี่เย้เข่าขวาไป โอ้ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นเพชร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 แม่ที่มาสนาหวานไม่ได้สุดยอดเลยเดินต่อกันไปชิดซ้ายโอ้
โอ้ ทำอะไรก็
แข้งขวาลำตัว
แช่ครับ
โอ้ เตะแล้วพับเตะแล้วขาตั้งโอ้ ขวาไปวันพิชิต
นี่แหละครับสี่ประสานครับไม่ว่าจะเป็นช่างนุ่นหรือราชภัฏประพันธ์รายงานแหม่งน้องให้ครับแม่จัดให้เป็นแฟนได้ชมของดีกันครับ พยายามขยับครับวันพิชิตครับ เตะขวาแล้วก็แช่ครับทางด้านฟ้างามเอาตั้งกระเพงเอาแทงคืน แต่ถูกคู่ครับกันทลักกับ
โอ้ โอ้ อ้าว โอ้ เหลือเกินบรรยายครับช่างนุ่น การบินไทย โอ้ราชภัฏประพันธ์ไพงามแหม่งหนองไฮ แม่ อยู่ในช่วงปลายยกที่สี่โอ้ ต้นยกที่สี่ครับท่านผู้ชมครับเสียงประเมินกระบวยคุยคุณนำในกันวันนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้ยเสือว่าเหนือคำบรรยายจริงๆครับ
หมดยกสี่ครับ
แจ้งถึงทีมงานขุนศึกเล็กนะ เพชรบางนาแจ้งที่ 9,000 นะ ทีมงานวิสิตตุ้ม1,000% ทีมงานสื่อสารเอื้อสัมพันธ์ ทีมงานยอดพยัคฆ์บัวคู่สร้างยอดพยัคฆ์ภูริสาร พาณิชย์นะ เพชรบางนานี่แจ้งที่ 9,000 นะให้ทีมงานของขุนศึกเล็กเพิ่มไม่เพิ่มติดต่อด้วยวิสิตตุ้ม1,000%ครับ โอ้ ผู้ใหญ่เพี้ยนไปใส่ผู้ใหญ่เพี้ยนโอ้ ยไปเบิ่งกันน้อยๆพ่อกู เสี่ยวแหมงน้องให้แหมงน้องให้ไปใส่
โอ้ตายแล้วเสียแล้ว
เสี่ยแหมงเสี่ยแหมงเอ้ย แต่ ผู้ใหญ่ประพันธ์จะไปเอาเนื้องัวอยู่เงื่อนมาเลยมาใส่ไฟไปก็ได้ ป้าแม่สาวเอาลูกศิษย์มาลอยหนึ่งเลยเด้อลูกศิษย์ลวกเด้อป้าแม่สาว นั่งบอกกันยังเอามาลอยหนึ่งเด้อ ลูกศิษย์ โอ้ยยังสิพอนะสร้างรุ่นนั่นแหละ
เงินสดเงินสด
แม่น้องให้กับเสี่ยวสนาไปเห็นกันจ้าเชื่อเนี่ยผู้ใหญ่เพี้ยนสนาบ่เห็นไก่ด้วยทีมงาน ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ แม่ก็ถือว่าเหนือคำบรรยายจริงๆเลย นะ โอ้ แล้วก็มวยย้อนยุคครับรายการใหญ่เลย29นะสามคู่ย้อนยุคใหญ่ๆเลย นะไม่ว่าจะเป็นโชคประภัยครับเกียรติทรงฤทธิ์ กับทางด้านกล้วยหอมสอสมจิตนี่200,000แล้วก็มีทางด้านผู้ใหญ่เกียรติยศสมบูรณ์พาณิชย์กับทางด้าน
ยกห้ายกสุดท้าย แจ้งที่10,000นะผมสุดแจ้งที่10,000
แม่อยู่นี่หลักเหลี่ยมมุมศพนายเพชรอาเจนครับเอาขวดน้ำด้วยขวดน้ำด้วยทีมงานขวดน้ำด้วย
เลือก
โอ้ อีก แม่ นี่คือความสุดยอดยิ่งใหญ่อลังการครับ
เอาเสียปีลงอีกเสียปีไปขึ้น
เอาปีลงในปีแห้งพดห้ามพดเอาปีลงปีลง แห้งปีแห้งชมไปอยู่ได้นะคุณแห้งอะไรแห้งชมหนา
ผู้เบา ข้อสิแตกตายได้เนี่ย ผู้เบาเพชร้
โอ
เอาเกมบีบให้ต้องเดินแล้วครับวันพิชิต
ทีมงาน เสียนเกิดพบพี่น้องพบพี่ดาด้วย เตะแล้วแช่เตะแล้วโชว์ไป อ๋อ เอ๊การคอยอีกแล้ว เอ๊ลุงปูทอนแม่
ครั้งก่อนนี่แดงเคยชนะน็อกนะ แดงเคยชนะน็อกเจ้าน้ำเงินครับ สมัยยังไม่เข้ากรุงครับ นี่ เกมช่วงปลายยกครับ อาชีพเดียวกันก็ไม่อยากจะทำแล้วครับมั่นใจแล้วเอา
จบยกที่5ยกสุดท้ายโอ้ยนี่เข้าออกเก็บแล้วเข้าเวทแทนครับซุปเปอร์แบงค์ รับที่พิเศษจากช่างนุ่นการบินไทยครับ ช่างนุ่นมวยโห โอ้รับคนพิเศษคนละ 1,000 บาทช่างนุ่นมวยโหครับ โอ้ชูไปที่ฟ้างามสอนนครตุม
นี่จ่าสิบเอกอุทัยแบบนี้ต้องลดค่าตัวไหมเข้ากล้องอีกแล้ว
แจ้ง โอ้ยอีกแล้ว
น่าจะลด
เดี๋ยวจะหาใกล้ๆประจำอยู่ที่รอยต่อนะ เมืองจันทร์กับนนอะไร เอาเงินหน่อยหนึ่ง